ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
อยู่ห่าง ๆ อย่างห่วง ๆ
อ้าวลูก
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทำงานมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยจ้า
คุณล่ะ เลี้ยงลูกเหนื่อยไหม คุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ
ทานข้าวด้วยนะลูก เคารพรักทักกันด้วยการไหว้ ถามไถ่แสดงความห่วงใย ใช้สื่อออนไลน์เชื่อมสัมพันธ์ ห่างกันสักนิด ลดการติดเชื้อ